ฮัลโหล สวัสดีครับ มากันต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับคลิปเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับผมสำหรับ ด่านป่าต้องห้ามเลเวล 22 นะสำหรับใครที่ดูคลิปด่าน 21 ไป แล้วเมื่อกี้นะก็มาดูกันต่อด่าน 22 แล้วกันนะครับผม โอเค ขยับตัวหนึ่ง สำหรับด่าน 22 เนี่ย เล่นยังไงไปดู อย่างที่บอกครับผมเราเป็นสายแบบไม่ได้เติมเงินนะ เราแบบไม่ได้ภูมิใจแต่ว่าเราก็ทำ คลิปให้คนดูว่าต่อให้ไม่เติมเงินเนี่ยแต่ว่าคอนเทนต์ PVE ในเกมเนี่ยมันเล่นได้เพราะว่า spellbook เราเลเวล37 เอง เห็นป่ะเนี่ยมันจะขึ้นอยู่เนี่ย37 เอง งั้นเราเล่นได้22 เนี่ย เป็น ในส่วนของบอสตัวไหนวะผมก็จำไม่ได้ละ อ๋อเป็นบอสหมาสามหัวหมาสามหัวก็ผมใช้ deck ปกติเลยที่ไม่ได้มีอะไรมากก็คือ ใช้มังกรเนี่ยเอามาเคลียร์แล้วก็เอารอนเนี่ยมา แบบหมุนลูกน้องรวมกันแล้วก็พยายามหลบพิษให้ได้นั่นแหละ แล้วก็เอาพวกมังกรเอาพวกท่าพวกอินเซนดิโอมาเคลียร์ลูกน้องเนาะ แล้วก็รีบตีหมาสามหัวให้ผ่านจริงๆ22เนี่ย ง่ายกว่า21เยอะมากเลยเพราะว่า มันแทบจะไม่ต้องใช้ trick อะมันใช้แบบ เน้นเคลียร์ลูกอะแบบเนี่ยเห็นป่ะมันจะเสกลูกมาแล้วก็เคลียร์ลูกแล้วก็ รีบตีตัวหมาสามหัวให้ตาย น่าจะไม่มีอะไรป่ะ22เนี่ยใช้อินเซนดิโอเคลียร์ลูกปุ๊บ แล้วก็เคลียร์ลูกที่จะแบบมันติดอยู่กับหมาสามหัวนะลูกของแมงมุมอะ แล้วก็หนีมาโอเคแล้วก็ คือมังกรเราอะจะไม่ค่อยโดน damage สังเกตปะ มังกรเสกมาตัวแรกเลยแต่ว่ายังไม่ตายเลย ก็อาจจะเป็นมังกรที่อาจจะจำเป็นแต่ว่า พวกการ์ดไออย่างที่บอกไอพวกอินเซนดิโอหรือว่าพวกไอเซปตาเซมบราที่มันชิ่งทำ damage ได้ก็ ควรเอามาใช้นะแล้วก็ในส่วนของ companion ผมใช้เป็นส่วนของเฮอร์ไมโอนี่เพราะว่าจะได้เอามา ไล่เวท2ครั้งนะ เนี่ย แล้วให้มังกร กับไอ กล่องเนี่ยกล่องปลาบอมเนี่ยปลาใส่มังกรแล้วก็เนี่ย ทำ damage ไปเรื่อยๆ เนี่ยเอาเฮอร์ไมโอนี่มา แล้วก็ไล่อินเซนดิโอ ปึ๊บ2ต่อเนี่ย ก็เหมือนจะผ่านแล้วเนี่ยเหลือ30วิ เลือดมาสักหัวเหลือนิดเดียว ปึ๊บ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  โอเคเอาสายฟ้าจริงๆถ้าไม่เอาสายฟ้าลงมาเอาเป็นมังกรลงมาก็น่าจะผ่านง่ายนะเพราะว่าสายฟ้า damage 55เอง มังกรเหมือนจะพ่นตั้ง137แต่ว่าก็นั่นแหละอยากใช้เฉยแล้วก็เอาอินเซดิโอลงมาต่อทีหนึ่งก็ผ่านแล้วด่านนี้ไม่ยากครับผมสำหรับคนที่จะเล่นนะ แล้วก็เอาจริงก็ไม่ได้มี trick อะไรที่แบบ จำเป็นขนาดนั้นนะ ประมาณนั้น ก็อันนี้ก็ไปกันแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ นี่อันนี้ก็คือ พวกแบบว่า ใช้ว่าอะไรนะ มีทั้งเอ็กโคใช่เอ็กโคของดับบี้สีม่วงเลย อันที่มันแจกมาตอนแรกเริ่มเลย แล้วก็ companion เนี่ย ใช้ลอนที่เป็นในส่วนของ เปิดกุญแจแดงใช่ป่ะ มันก็มีแจกฟรีอยู่แล้ว แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยใช้ 20,000 ทองซื้อมา คือมันจะมีคอนเทนต์ที่แบบสิ่งที่มือใหม่ไม่ควรทำคือไม่ควรเอาเงินไปซื้อการ์ดทอง 20,000 30,000 อะไรเงี้ย ซึ่งคือกูไม่สนใจ กูอยากซื้อ กูอยากได้ กูอยากเล่น ก็ไม่ต้องไปสนใจ คือมันทำให้ตัวเราโตช้าแหละ แต่แบบ ช่างแม่งอ่ะ ก็คือกูอยากเล่นอ่ะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็กรอบก็ได้มาฟรีนะ ส่วนการ์ดอื่นก็เปิดมาได้อย่างเช่นพวกสายฟ้า โกเลม คุกน้ำ หรือว่ามังกรก็เปิดได้มาฟรีหมด เพราะงั้นเนี่ยก็ นี่แหละครับ ก็ ไม่ต้องเติมมันก็เคลียร์เอ็กโคพวกไอ้เคลียร์ป่าต้องห้ามได้เนาะ เซตประมาณนี้นะ โอเค ถ้าใครก็ดูก็ลองไปเปิดตามได้ แล้วก็ลอง เล่นตามว่าติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นด่าน 23 แล้วกัน 23 น่าจะยากกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe Channel ไว้ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ